มาดามติ้งพาคุณผู้ชมขับรถตระเวนดูบรรยากาศหิมะตก ที่เมือง Calgary ค่ะ มีอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชม ถนนลื่นนะคะ เนี่ยมาดามติ้งไม่ชอบขับรถมาก็เพราะอย่างนี้ละ กลัว มีอุบัติเหตุค่ะ ระหว่างทางมาก็เจออุบัติเหตุนะคะ Calgary Fire Department ก็มา หน่วยกู้ภัย รถตำรวจมาค่ะ อุบัติเหตุข้างหน้าค่ะ เห็นไหมคะ กำลังเข็นรถออกจากถนน อ๋อ อุบัติเหตุจริงๆ คุณผู้ชมดูสิคะ บรรยากาศแบบนี้ที่เมืองไทยเราไม่มีนะคะ แต่ที่นี่คือ Calgary ค่ะ Calgary ที่กำลังจะจมไปกับหิมะแล้วค่ะ หิมะตกตลอดเลยนะคะ ไม่มีหยุดเลยค่ะ เห็นไหม ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศหิมะตกที่ Calgary ให้พี่ๆเพื่อนๆคุณผู้ชมได้รับชมด้วยค่ะ นี่คือ Memorial Drive เอา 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 โอ้ มันเบรกบ่อยู่ว่ะตุ
เกือบบ่อยู่ เกือบสิใส่รถทรัค
เกือบ เกือบ เกือบ
รถทรัค
เกือบ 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 เบรกไม่อยู่ค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งเคยพูดในคลิปก่อนๆนะคะว่า ไม่ชอบขับรถในฤดูหนาวที่มีหิมะตกหนักแบบ
ถนนเบรกไม่อยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
คุณสามีก็กลัว มาดามติ้งก็กลัวนะคะ ใจหล่นไปอยู่ใต้ตาตุ่มเลยค่ะ เห็นแต่คนอื่นมีอุบัติเหตุนะคะ มาดามติ้งก็กลัว รถของเรา บอกคุณสามีไม่ให้ไปใกล้เขาค่ะ คลิปมาดามติ้งสุดโหดเลยนะคะคุณผู้ชม เก็บภาพมาด้วยความยากลำบากกลัวกลัวอุบัติเหตุด้วยนะคะ ถนน International 17 Street ค่ะ ก็เรียก seven อันนี้คือ National Street ใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าเลี้ยวขวาเขาเรียกถนนอะไร
31 Street
31 Street เลี้ยวขวาไป 31 Street
17 Avenue
17 Avenue ดูสิคะคุณผู้ชม หิมะลงหนักมองไม่เห็นเลนถนนเลยค่ะ ชมวิวสวยๆ บรรยากาศหิมะหนาวๆ นะคะ คุณผู้ชม ติดตามไปกับมาดามติ้งนะคะ มาดามติ้งจะพาไปชมวิวสวยๆ ของเมือง Calgary อีกแห่งหนึ่งนะคะ ติดตามมาดามติ้งมานะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดูบรรยากาศหิมะตกหนักที่เมือง Calgary ประเทศแคนาดาด้วยกันค่ะ ติดตามมาดามติ้งมานะคะ อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งทิ้งมาดามติ้งไปนะคะ ไปดูวิวสวยๆด้วยกันค่ะ
30
ทำไม 33 Street มันมาอยู่ที่นี่อ่ะ ฮันเตอร์หายใจแรงเพราะว่าเขาร้อนนะคะ ในรถเราเปิด heat อย่างแรงเลยค่ะ อากาศหนาวมากๆ -35 นะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งพาคุณผู้ชมขับรถตระเวนดูบรรยากาศหิมะตก ที่เมือง Calgary ค่ะ มองไม่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งอยากมาเก็บภาพตรงนี้แหละค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปชมวิวตัวเมือง Calgary นะคะ แต่ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า มองไม่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหิมะลงหนักเลย มองไม่เห็นตัวเมืองเลยค่ะ เพราะว่าหิมะกำลังตกนะคะ มาดามติ้งก็หนาวนะคะคุณผู้ชม คงจะเก็บภาพได้ไม่เยอะไม่นานนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีอุบัติเหตุเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถนนไม่ดีนะคะคุณผู้ชม รถ emergency ambulance ทำงานหนักค่ะช่วงนี้ เพราะว่าหิมะลงเยอะมากๆเลยค่ะ มาดามติ้งคงพอแค่นี้นะคะคุณผู้ชม หนาวค่ะ ไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตหนาด้วยค่ะ ไปก่อนค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ